นี่กำลังเป็นตาตุกเพราะว่าเข้า้นหนึ่งแบบนี้เนาะพี่น้องเยวจะมาแกงจังไรตาให้เล็กๆยันตะคุแตกตอนนี้ฮะ,ะมาแตกเด้อยันจะล่นาเดี๋ยวมาเบิง่งตาตอนแกงอีกพี่น้อง <c oughs> กลับสบายดีสบายดีเด้อ FC เมื่อสุกฝูสุ่คนพปว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะอย่างยินดีต้อนรับเขาสู้ส่องสาวเดือนพาซิ่งคือเกาพระว่าเมื่อนี่มาอยู่ลูกอ่ามาเปิดกล้องอยู่ <c oughs> เพื่อนครัวนะพี่น้องพี่นอ้องอาชีพหัวเปิดกล้องอยู่เพือเ่อนครัวในสาวเดือนชิเฮ็ดอย่างแน่นะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาส <c oughs> ี่โมงครึ่งแล้วสาวเดือนกะชี มาแต่งกินให้พี่น้องในเบิงชิแกงเล่าให้พี่น้องนะตอนนี้กำลังหุงเข่าดูหุงเข่ากับหุงเขาเ่าแบบธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะรับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะเสียงบรบกวนลายเนาะปวดจักงวงปวดจักควายพี่น้องเพราะว่ายามแรงแรงงวงควายก็เริ่มเข่าคลอกแลวพี่น้องเลยแต่เลยมีเสียงบรบกวนเน่แต่ว่าเสียงยังบรบกวนกะขอโทษขออภยัยเด้อพี่น้องเด้อกะเสะเดือนเนี่ยไปลงคลิปสองมือครั้งนี้พี่น้องเลย พี่น้อง FC คือจะคิดถ้าว่าคิดถึงนะพี่น้องนะงน้องนางกับน้องนางเพิ่อนพากะล่างถวยแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยโดยสบายดีสบายดี FC มุุ่สุค้ทุกคนโดยสบายดีเพื่อนึงเสียงงัวกับห้องอู้อแม่อําพ่อยพอพอยามแรงไงงัวควายก็เริ่มเข่าเคาะเข่าอ่าขังพี่น้องเลยไก่กาหน้าหุ่งกระไรเสียงเชยเชยอยู่เพราะว่าทางนั้นจะเป็น ภักต้นกล้วยไปพุ่นเจ็นคน่งคนทางเที่ยวก็เลยแบบมีเสียงเสียงลานแต่ว่าขางมัวพี่น้องเอยแต่ว่าบุ๊มเป็นมัวสาเดือนบุมหัวเป็นงัวพผยตอนนี้กําลังฮุงเขาอยู่พี่น้องฮุงเขาก็ลฮุงเขาแบบใส่หม้อธรรมดาหม้ออ่ะดังฟืนยังไงไม่ได้ใส่หม้อไฟฟ้าเลยแต่พอจะแม่ไนอันนึ่งบุ๊มเบ้าวางมาเริ่มกันเลยนะพี่น้องเนาวว่าแกงเล่าบอกเล่าเนาะ เาก่งเล่านี่เก่งเล่านี่ใส่ยังลงไปในสูตรชาเดือยนี่นะพี่น้องแกงเล่าแล้วก็่าของมันเป็นขาเหนียวเป็นหุ่นของเจ้านั่นเองพี่น้องนี่ไปกันเลยแล้วอยาจะมีใส่อ่าเห็ดกระแลงหน่อยนึงเห็ดอ่ากจะมีเห็ดกระแลงเนาะกไม่เป็นไรเห็ดกระแลงพี่น้องเยเห็ดบดโอ้เห็ดบดหรือว่าเห็ดกระแลงเพราะว่าเห็ดบดเป็นอ่ามันมันกระแลงเนี่ยนะมันแบบเขาแซน่ะเอาจริง จึงมากินได้พี่น้องเลยนะยังมาเบ่งวิธีการเลยกะขาเบือถ้งงายังก็ได้มาไว้แล้วนนี้กำลังหุงเขาเนาะพี่น้องหุงพ่อแบบเป็นอาเป็นตาตุ๊บแบบหยำตุ๊บตุ๊บนะรากาชิมะหนึ่งใส่หัวเลยหนึ่งหนึ่งเขา่าซุกอะไรพี่น้องจึงชีได้แกงเนาะนี่ก็คือสีคําเติอพี่น้องเลยใส่ฟ,ฟืน เตากระเตาแตกพี่น้องเอ้ยจังไหนหมืดจะนี่เพราะว่าเครือนคร้วสาะเดือนม่มีดอกไฟเนาะพี่น้องมีแต่ไฟทางในเนี่ยจะสอ่งออกมาเป็นอ่าส่งว่าทางประตูนี้นะพี่น้องเนี่ไฟทางในเพรื่อนคร้วกระซีงหกในพี่น้องเลยเพราะว่าเครื่องคลองลายเนาะหม่าจากอ่ากระตูกระเตกคู่แขงก็เลยแบบเพลิน,นหก นี่ก็เริ่มฉิดตั้มพี่น้องกังนไปเนี้นี่เนี่ยข่าเบือเบ่อกับมะเข็ดถาแต่ยานางพี่น้องยานางกระปิดเด็ดอายูพุน่นอยูอ่หลังปลากล้วยพอมีพอได้ใส่ฮะน่ะพี่น้องโบรายแต่กับผัได้เด็ดกินตอนนี้น้องนางกำลังตั้มเลยข่าเบือ่อยานางพี่น้องเลยนี่กะข้าวเจ้าครัพี่น้องนี่ กำลังเป็นตาตุกเพราะว่าข <source S 1> ้าวขี้หนึ่งแบบนี้เนาะเยวจะมาแกงจังไงทำให้เล็กๆยานตะครบแตกตอนนี้ฮะมาแตกเด้อยานจะล่ไอเดี๋ยวมาเบิ่งตาตอนแกงอีกพี่น้องตอนนี้กัน มือกองเขาประยูเนะเาจะจับเองนี่จะเป็นเขาเบือ,อยานัางที่ตำไว้นี่ลงหมอเลยพี่น้องกำลังฝนอันนี้จะเป็นเห็ดกระแรงสาเดือนอารมณ์กรมูเลยก็เลยแบบบนาณไทยให้เบิงเน่นี่แกงเล่านะพี่น้องนะมาคนอื่นจะ เอาพวงชื่รดลงเลยก็ได้พี่น้องเป็นนัวก็จะใส่บนไลน์ไปเลยนะนแล้วก็ปลาแดกสูตรเด็ดคือปลาแดกหืมตัวมันจะมีนอนตัวแน่นอนนะพี่น้องปลาแดกนี่มักนอนนอนนีนมีปลาแดกนะพี่น้อง ใส่ซอนหนึ่งจะใส่สองบวงเนาะบวงกับบทบ,บ,บเต็มปันดใดสะน้ำจีดลาร์ในพะว่าเรากินกัรุุงข้าวเจ้าไฟกระลูกลุกทันใจขนาดเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลน,น้อยหนึ่งพี่น้อยพอนุ่มานะใส่ใสลายกระบบ,บเซ่บได้หนเพว่าหวานเกินเริ่มหอมแล้ว จะามาบวบลงเลยพี่น้องบวบอ่อนบวบน้อยหอมหอย,หอยคือแกงน้ำมันเลยเนาะบางคนก็นมาผักอีตูก็ใส่อีตูก็ได้ใส่ผักขยง,งก็ได้ถ้าว่าใส่ผักขยง,งนี่จะไข่แกงน้ำมันเลยนะพี่น้องถ้าใส่อีตูนี่จะเป็นแกงไข่อมอมนั่นอมนี่เนะ พกงนงนงขาวพี่น้องอมเอร์เวรพี่น้องไปเดี๋ยวจะเินชงกันพี่น้องนแกงเล่าพี่น้องมาดอถั่วบ้าไง้ยชไปอกวอร่อยบพี่น้องผัเนี่ยเานเ่ยคันก้มันจงกุ้ยน่าก่นงยังเหลือมนะพี่น้องอร่อยเนาะ ยายเมตูเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่อยากญะเดือนแช่เบิ่งอ่าอันนี้จะเป็นแกงเล่าเนาะกินข้าวกันได้พี่น้องเด้อบันนี่เสดบวชใหญ่เสดอยู่เห้นเนาะงงัวฉันน้ำคีรีลายเนาะถึงก็ขัดเจ้าหนึ่งคีน้องขัดเจ้ากันหนึ่งแบบธรรมชาติเลยเนาะเนี่ยพอจอยเพิ่นไปเรียกคือสวรรค์เนาะมื้อนี้ ก็เลยโบได้มากินเข่า่วมกันขอโตกินเข่ากันเด้อพี่น้องเด้อถ่ายเบิ่งข้าวหิวเลยนี่เห็นยายอ้วนกินแต่แซฉะพ่อป็นแต่แซฉะพ่อยายอ้วนป้าฉวดถูกจานเบิดอยู่ว่อนี่เบิดได้ยายอ้วนหิวเฮงเหมือนชมว่ายายอ้วนเนาะว่านมปากว่านมไผ่ชมว่ายายอ้วนกินยังเดียวอาหารเปลี่ยนแปลงเนาะแซซ่บแ่บ คล้ายๆเก่งเราไหมเกงเราเพราะว่าเขาใช้เขาใส่อะเขาใช้อย่างว่าใส่ผักกระเง่งก็เลยคือแก่งเราไห่มีผักกงาตูจ้ะแมนผักกาดตูใส่แห้งแเสบเดี๋ยวสาเดือนสิกินข้าวกันได้พี่น้องเด้อโดยตอนนี้ก็ได้กินข้าวเป็นที่ยิ้มห้อยแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยสาเดือนนี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่ให้ขาโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็อยู่ดีมีแห้งเมื่อสกุลสุขุพินอยู่บ่ เพราะว่าอากาศาทางบ้านซาเดือนตอนนี้ก็ฮ้อนแลยนะพี่น้องเริ่มฮ้อนแล้วอากาศทางบ้านอาของเอฟซีหรือว่าของพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นจังไดนะพี่น้องหนาวหรือฮ้อนหรือว่าบางเขตมีหิมะตกก็มีเนาะได้ยินเออเอฟซีเพิ่งวา่าข่าวก็มีบางคนกันเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> โดยสบายดีคลิปหน้าพอกันหมเด้อ <c oughs> พี่น้องเด้อ